อัปเดตคู่มวยศึก ONE ลุมพินี 127 ครับเข้ามาดูว่ามีคู่ไหนบ้างลุยไม่ยั้งวรพลวัดสดก้องกุลาครับส่วนไทสันเนี่ยเจอกับพาร์ทแฮมในศึก ONE ลุมพินี 127 ONE ลุมพินี 127 ชกกันวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมนี้ครับไปดูครับทีละคู่ไล่จากคู่เอกของรายการเลยวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับมวยซ้ายดุดันวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์ลุยสารต่อฟอร์มแรงพบกับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับนักชกฝีมือจัดจ้านวัย 19 ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดที่ยังไม่แพ้ใครในศึกนี้คู่นี้ชกกันมวยไทย 142 ปอนด์วรพลเจอก้องกุลาครับเป็นหนึ่งคู่ที่ถูกมากๆเลยวรพลเนี่ยสูงราวๆ168 ครับอายุ 22 ปีซ้อม Khaomuay ส.เดชพันธ์3ฟอร์มเขาชนะมาตลอดแหละชนะโซเนอร์เชนชนะอิลยัสมูซาเอฟชนะโซเนอร์เชนนะครับก็คือต่อยกับโซเนอร์เชน2ครั้งนะก็ชนะโซเนอร์เชนได้ทั้ง2ครั้งเลยไฟล่าสุดต่อย ONE ลุมพินี118ส่วนก้องกุลาครับชกมา2ครั้งชนะมาดสิงห์ชนะสุขสวัสดิ์ความเข้มข้นในรายการ ONE ก็คงอยู่ที่วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้มนั่นแหละครับส่วนก้องกุลาเนี่ยถ้าเป็นหลักเหลี่ยมชั้นเชิงมวยไทยความโด่งดังของเขาในมวยไทย5ยกก็คงได้รับความเชื่อถือจากแฟนๆพอสมควรเลยแต่วันนี้ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับตลอดเวลาที่ ONE ลุมพินีปล่อยตัวมา2ปีเนี่ยวรพลเนี่ยเขาสู้มาตลอดใช้คำว่ามีทั้งฟอร์มดีและฟอร์มแย่หลังๆเนี่ยก็กลับมาฮอตได้แล้วส่วนก้องกุลาเองก็ต้องขยับเพื่อที่อยากจะได้สัญญา ONE เนี่ยครับเป็นมวยที่รูปร่างดีย้ำน้ำหนักหน่อยว่าคู่นี้คู่เอกของรายการต่อยกันที่น้ำหนัก 142 ปอนด์ครับและก็คู่รองเป็นรุ่นแบนตัมไทสันเฮริสันเจอพาร์ทแฮมกิราตี้คู่ไทสันกับพาร์ทแฮมนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นไงเป็นเด็กหนุ่มจากต่างชาติที่กำลังสดทั้งคู่ครับไทสันเนี่ยถือว่าเป็นมวยบู๊แล้วกันอายุ 24 ปีสัญชาติจากออสเตรเลียครับซ้อมที่ Khaomuay ทอแสงเทียนน้อยเจอกับทางพาร์ทแฮมเกียรติพาร์ทแฮมเนี่ยอายุ 21 ปีจากอิหร่านเขาก็หวังจะคืนฟอร์มเก่งให้ได้นะสำหรับพาร์ทแฮมเพราะเราก็คงจะคุ้นชื่อเป็นอย่างดีครับชกมาก็หลายไฟครับคือพาร์ทแฮมล่าสุดแกแพ้แลมโบเล็กชอจรบุญ ONE Fight Night 29แต่ก่อนหน้านั้นคือชนะมารวดเลยชนะทุกคนชนะ 6 แพ้ 1 แพ้แค่แลมโบตัวเดียวนี่คือคู่มวยนะครับเป็นคู่หลักของรายการ2คู่และคู่อื่นๆแล้วครับเดี๋ยวเราจะไล่จากบนลงล่างมีพิชิตชัยพีเคครับเจอกับทางสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังโอ้โหคู่นี้นี่น่าสนใจเลยนะครับความรวดเร็วหลักเหลี่ยมชั้นเชิงต่างๆนานาสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังเอาอยู่ไหมพิชิตชัยในแกบุกบูสู้ดีเหลือเกินมีปานเผด็จลูกสวนครับลูกสวนมาอีกแล้วครั้งเนี้ยลูกสวนเจอค่ายซุปเปอร์บอลเลยนั่นก็คือเจ้าเพชรภูผาเอลชลูดตูดปอดยอดขุนพลครับคู่ปานเผด็จกับเพชรภูผาต่อยมวยไทย128 ปอนด์ครับ มีฟ้าลิขิตนายกจอยปราจีนเจอกับทางโมฮัมเหม็ดเรโชครับอันนี้ก็ต้องมาดูนักชกจากอินโดนีเซียฟ้าลิขิตนักชกไทยครับคู่ที่7เนี่ยเป็นรุ่นอะตอมเวทเหลี่ยมเพชรสอเดชพันธ์เจอกับทางเทพคามินธนพลรีสอร์ทเทพคามินนี้ก็ผมว่าก็คงคุ้นชื่อนะหลายคนนะครับน่าจะพอได้ยินเขามาบ้างสำหรับทางเทพคามินคู่ที่ต่อย115 ปอนด์คือเจ้าเทพคามินเนี่ยอายุประมาณสัก25 ปีครับนักชกจากบางคล้าฉะเชิงเทราเดิมทีก็เป็นมวยขวาเดินบุกเดินเบียดเดินบูสักลายอ่ะน้องสักลายเต็มตัวถ้าใครจำได้คือต่อยในศึกของมวยไทยพันธมิตรศึกพลังใหม่ฟอร์มก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าชนะมาติดๆปกติจะต่อย116 ปอนด์นะสำหรับทางเทพคามินคนนี้แล้วก็บ็อกดันซูมารอฟเจอกับทางมาเจสคาปิสกี้ครับเป็นคิกบ็อกซิ่ง170 ปอนด์รุ่นยักษ์ได้มาดูกันครับคือบ็อกดันเนี่ยอายุ28 ปีนักชกบัลแกเรียล่าสุดเพิ่งแพ้ลุงลาวีแพ้แบบไม่เอกฉันท์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนักชกไทยก็คงจำเขาได้อยู่นะครับมาเจสคาปินกี้ครับส่วนมาเจสนี่ก็โอ้โหนักชกรูปร่างดีเลยครับนักชกวัย29 ปีมาเปิดตัวเขาชนะ TKO ดอนนี่สมิธในศึกวันลุมพินี113ครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเอริกรูอีสเจอกับทางแมทเมดอัพลายิเลฟครับคู่นี้เป็นมวยไทย160 ปอนด์น้องตังตังก็มาครับสอเดชพันธ์เจอกับทางซินเทียฟอเรสครับตังตังต่อย115 ปอนด์ตังตังเรารู้จักกันดีส่วนซินเทียครับซินเทียนอายุ30 ปีนะครับนักชกจากเม็กซิโกสูงราวๆ157 เซนติเมตรล่าสุดแกมาต่อยกับทางมาติน่าเคียติสกาครับคือต่อยตอนนั้นน่าจะเป็นศึก ONE Fight Night 33นะครับเป็นศึกใหญ่อยู่มีอลิเซียกับโยฮันนาแล้วก็มีน้องมอสลูกบ้านใหม่เจอกับทางนารูโตะครับน้องมอสลูกบ้านใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักมวยที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อมากมายนะแต่น้องมอสเนี่ยต่อยใน Fairtex Fight มวยมันเอ็กซ์ตรีมมาก่อนน้องมอสเนี่ยต่อยราวๆสัก61กิโลนะแต่ก่อนต่อยกับพวกไม่ค่อยได้ดูผมยอมรับเลยผมไม่ค่อยได้ดูน้องมอสเลยอะใน Fairtex Fight อะแต่ก่อนยังมีต่อยศึกสอสมหมายเมื่อสมัยแบบเด็กๆกว่านี้นะฮะก็เดี๋ยวไปหาสถิติมาฝากกันมีนารุโตะนี่ก็เป็นมวยใหม่นะไม่รู้จักเหมือนกันนะครับรู้จักแต่นารุโตะที่เป็นการ์ตูนครับลูคัส กานินครับลูคัสกานินเจอกับทางอายุมุยามาโมโตะครับคู่ที่ MMA 145 ปอนด์ชองโคลชาคาครับมาเป็นประจำเจอกับทางฮวนตรูกิโยครับชองโคลชาคาอย่างที่บอกครับนี่คือเจ้าประจำของรายการนี้ชองโคเนี่ยนักชกจากฟิลิปปินส์วัย31 ปีล่าสุดเพิ่งแพ้ submission ให้กับซางซอสดาอาตาเอฟในศึกวันลุมพินี109ครับครั้งนี้ก็หวังจะมากู้ฟอร์มเก่งของตัวเอง ส่วนฮวนตรูกิโยครับฮวนตรูกิโยนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่ครับมวยเริ่ม 20.30 น.ครับส่วน Facebook นี่ก็เริ่มจริงๆก็ราวๆสัก 19.30 น.นะแต่ช่อง 7 ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยเริ่มตอน 2 ทุ่มครึ่งใครอยากดูช่อง 7 ก็ดูได้นะครับศุกร์ที่ 3 ตุลาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่คือการ์ดมวยคู่มวยทั้งหมดที่เปิดออกมาในศึกวันลุมพินี 127 ครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยฟอร์มการชกของวรพลนะครับวรพลสอเดชพันธ์หรือว่าวรพลรุ่งเฉพาะลงต้มครับไฟนี้เจอแอนต้าคาเซมครับวรพลเนี่ยพยายามใช้เพลงเข่าความแข็งแกร่งนะครับเดินเบียดตีนะเพราะว่าถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยมันเล่นลำบากครับดูพลังหมัดของแอนต้าสิครับซึ่งล่าสุดแอนต้าก็ผ่านเมืองไทยได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูวรพลครับเนี่ยเดินเบียดเข้าไปครับเบียดเข้าไปพยายามจะจับจับจับไปกระสอกมาครับแล้วก็พยายามจะเด้งเข่าแล้วครับแต่แอนต้าตีสู้ครับ คือถ้าโดนก่อนมันก็จุกมันก็เจ็บมันก็มีเหมือนกันนะครับดูครับโอ้โหแอนต้าครับหมัดซ้ายครับวรพลเนี่ยพยายามจะเดินเข้าหาแล้วครับ นี่เป็นอีกหนึ่งไฟครับของไทสันแฮร์ริสันเจอกับทางกุหลาบดำไฟนี้ต่อยไม่จบเลยนะนี่ฮะดูหมัดมาครับหมัดครับทุบไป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 ครับนี่คือวิธีการที่ไทสันแฮร์ริสันครับเอาตัวรอดจากพลังหมัดของกุหลาบดำครับ ก็คือเกรงไว้แล้วก็ตั้งการดีๆแล้วครับแล้วก็ดูครับโดนต่อยทงต่อยท้องนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าร่างกายแข็งแกร่งใช้ได้ครับดูครับหมัดมาครับแล้วก็พยายามเบียดสู้ครับหมัดอีกครับ ตอนนี้กุหลาบดำก็ถือว่าอยู่ในช่วงดีเลยนะฮะในขณะที่ไทสันนี่ก็ต้องขุนฟอร์มครับดูครับ นี่เป็นไฟของไทสันแฮร์ริสันเจอกับทางเคนดูเออร์วิงครับ ไปครับหมัดมาครับเรียบร้อยครับเอาครับแลกหมัดกับไทสันนี่แกเป็นมวยประเภทถึกอยู่แล้ว คือต่างคนต่างโดนครับแต่ไทสันทนได้ครับเคนดูนี่ต้องล้มลงไปเลยนี่หมัดครับไทสันครับหมัดอย่างเดียวหมัดอย่างเดียวหมัดอยู่ใน อยู่ในอยู่ในหมัดอยู่ในเดินใส่ต่อยหมัดหมัดขวามาครับแยบไปต่อยขวาครับศอกมาครับอัปเปอร์คัตครับคือตามสเต็ปของ Khaomuay ทอแสงเทียนน้อยเลยครับ เน้นไปที่พละกำลังครับ เน้นไปที่ความบู๊ความถึกครับเป็นมวยที่จะบอกว่าสมัยใหม่ก็ไม่เชิงต้องบอกว่ากลางเก่ากลางใหม่ใช้ทั้งความถึกและก็ใช้หัวใจครับในการต่อสู้ครับเป็นมวยบู๊มวยเดินครับ ไทสันทำได้ดีเลยครับในไฟที่ต่อยกับเคนดูครับนี่มีศอกกลับอีกครับอัปเปอร์คัตเสริมหมัดขวาครับ ถือว่าต่อยหมัดได้คมครับเป็นธรรมชาติมากๆครับ เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ